ก็หลังจากที่เราทางการ กับรถหลายๆแบรนด์ที่ผ่านมาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงแบรนด์ Suzuki ซึ่งรถ Suzuki เนี่ย มันก็มีหลายรุ่นมากนะเขาโชว์ในบูธนี้ฮะ แล้วก็แต่ว่าตัวที่เป็นไฮไลท์เนี่ยหนึ่งในนั้นเลยคือตัวนี้เลย All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ฮะ เนี่ยเราอาจจะเห็นเนี่ยภายนอกว่าดูแบบเป็นรถเจ็ดที่นั่งถูกไหมฮะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น ตามนั้นมาเลยครับผม นี่ครับ ก่อนอื่นเลยนะต้องบอกเลยว่ารถตัวนี้เนี่ย เครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย มีแรงม้าเนี่ย หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะฮะ เอ่อ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามารถเติม อี ยี่สิบ ได้นะครับคันนี้ เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่ง สำหรับ การออกแบบมาเพื่อใช้งานโดยเฉพาะเลย เอ่อ ราคาสำหรับรถเจ็ดที่นั่งคันนี้ เชื่อไหมฮะ แค่ เจ็ดแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น คือคุณหยิบเงินมา แปดแสน คุณมีเงินทอนนะฮะ สำหรับรถคันนั้น สำหรับรถขนาดนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นถือว่าคุ้มค่ามากๆ เป็นรถหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆนะฮะ เดี๋ยวน่าจะโชว์รอบๆคันนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่เราผ่านรถเจ็ดที่นั่งคันใหญ่ๆไปแล้วเนี่ย แต่ต่อไปน่าจะพาไปดูรถขนาดจิ๋วบ้าง สาย compact car ขับในเมืองไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับ
เดียวกันแต่ว่าลมไฟฟ้าน้อยกว่าแค่หกแปดหกห้า ขึ้นมาไง
นี่เลยครับผม Suzuki Celerio เป็นรถขนาดเล็กมาก เหมาะสำหรับคุณผู้หญิง ที่ต้องการความสะดวกสบาย ในการขับรถในเมืองสามารถจอดในที่แคบๆได้ง่ายๆนะฮะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด ในราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นฮะ โอเคครับ และเราจะพาไปดูไฮไลท์ของ Suzuki ในบูธนี้กันเลย ตามนั้นมาเลยฮะ นั่นก็คือคันนี้เลยครับผม Suzuki Swift จี แอล นะครับ ตัวแต่ง Max Edition อ่ะ รบกวน แพลนให้ดูความสวยงามรอบๆคันหน่อยฮะ ครับ โดยรายละเอียดของตัว Max Edition เนี่ย คือจะเป็นการแต่งรอบๆคัน เฉพาะภายนอกนะฮะ ส่วนภายในเนี่ยยังเหมือนเดิมทุกอย่าง เอ่อ ทาง Suzuki เนี่ย พอดีว่านั้นเนี่ยแอบไปถามเข้ามา ทาง Suzuki บอกว่าตัวแต่ง Max Edition เนี่ย เขาคิดราคาเพิ่มแค่ ห้าพัน บาทจากตัวแต่งปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ต้องการตัวแต่งเท่ๆแบบนี้กับรถ Suzuki Swift ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ครับผม ก็ทาง Suzuki Swift ก็จะมีรถมากมายที่นำมาในงานครั้งนี้นะฮะสำหรับสายรถ Compact Car หรือใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Suzuki ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับงานนี้ ครับผม อ่าแต่ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ คุณผู้ชมอดใจรอสักครู่นะฮะ จริงๆ รถคันนี้เนี่ย ส่วนตัวนั่นเองนะก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะฮะ คือนี่แหละครับ Suzuki Carry นี่ครับ เป็นการดัดแปลงรถยนต์นะฮะ จากรถกระบะทั่วไปที่เราขับกันใช่ไหมฮะ มีการแต่งอะไรพวกนี้กลายเป็นรถเหมือนรถ food truck อะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่ทาง Suzuki เนี่ยนำมาโชว์ในงานครั้งนี้ ก็มีความน่ารักมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นสาย compact car สายครอบครัว หรือสาย food truck อย่าลืมนะครับ มาที่บูธ Suzuki ได้ที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบ ครับผม ส่วนบูธต่อไปจะเป็นยังไงนั้น ติดตามนั้นได้เลยครับ